เฮ้ยไอ้หนู
ตกพอดี
แกไม่รู้เหรอว่าที่นี่มันถิ่นใคร
เจ้าถิ่นอยู่นะ รอ
มึงออกไปได้แล้วบอกอันนี้แหละ
เพราะว่าผีไล่เราอะเมื่อกี้
อยู่ในรูครับพี่ ตายแตก GTR
หัวระเบิดอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นแล้วแหละวันนี้
ควรต้นไม้ต่อหน้าต่อตามันเลยกลัวแล้ว
เหี้ยแล้ว
มันอาจจะคิดว่าเป็นบั๊ก
ไม่น่าใช่
ไอ้เหี้ยมันกำลังส่องฮอตอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เห็นก็อย่าฝืน
หาตัว
ฮอตซัดเลย จังหวะนี้แหละ
ครับ เออสามทีสามทีฮอต เออ เออเอแซ
โอ้พ่อคนดี
พ่อคนดี
ไม่คิดไม่อยากอ่านต่อเลยเฮ้ยเอ้ยตั้งชื่อเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีรถมีรถมีรถ
รถอะไร
ฮอตฮอตฮอตมันซื้อรถรถกระบะรถกระบะมันซื้อรถกระบะ เอ้านี่ขวามือเรา
โอ้มันขึ้นแล้ว
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ตายตาย
ล็อกด้วยเฮีย
ยิงประตูได้ป่ะ
ตายตัวนึง
เฮ้ยมีตัวเหรอ
ตาย
แล้วไกลแล้ว เฮ้ยมันลงใต้เนินพี่ยิงไม่ได้ พี่รอรู้โผล่
ตาย GTR
เอ้า
อ๋อไม่มีประตู เฮ้ยโดน ยิงขายิงขา เฮ้ยฮอตฮอตตายไม่เอานะ
อ้าวตายเลยว่าจะยิงให้กระเพกอีก
ไม่
ไปแลกพอแล้วเมื่อวานไปแลกกัน แล้วก็ลงคิวบอก เอาพวกนี้ไปแลก มานั่งไล่ตัด
เอาอ่ะพวกเช็คชื่ออีกแล้วอ่ะ
ไหนพี่นกเล็งให้ผมหน่อยเฮ้ยผมได้ยิน
แถวข้างหมู่บ้านข้างหมู่บ้านเลย
ครับบุ๋งบุ๋งบุ๋ง
อย่าเพิ่งยิง
ยิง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 ได้ยิงเลย
สวย
เออไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงมา
มีอีกเปล่าระวังนะ
หลังบ้านตัวนึง
เฮ้ยผมมีระเบิดมือนะแปะรวดหนามลูกเดียวใช่ป่ะ
หลังบ้านสองตัวเลยเฮีย
เหนื่อย
ทุกคนมาถมนะทุกคนมาถม
มาแล้ว
หลังบ้านสองตัวนะตรงรูแตก
ผมเคลียร์เข้าไปกันหาจุดวางระเบิดเชิญ
อยู่ข้างบนชั้นกลางตัวนึง
โดดเข้าไปเลย
เหลือคิวรี่อยู่หลังบ้าน
ไปเคลียร์โดดเข้า
ได้รถพร้อมของครับผม มาดูมาช่วยกันหน่อยนะเผื่อมันมาดักเด้อ
เจ
ตายตาย ผมเจอแล้ว
เจอตัวยัง
ไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
ยิงโดน
โอ้ยยังไงต้องระเบิดยังไงระเบิดประตูเหรอ
เอ้าฟังเตียงหน่อยเอาตรงนี้ต้องเห็น นี่
พี่ไม่พังไม่พัง
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
กระสุนอยู่มันใส่กระสุนมันใส่กระสุนอยู่ hotdog ระวังอยู่ตรง hotdog เลย
ใต้สะพานเหรอ
เองไง ใช่ใช่ใช่
กูโดนยิงไอ้เหี้ยกูตาย
ตาย
อีกตัวหนึ่งหัวเขียว เอ้า
เอ้าลี ผมว่าผมตายว่ะเข้าไป
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกท่องไว้
เหี้ยกระสุนก็มีอยู่แค่4 นัดเว้ย
มาปืนที่พี่ดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยใครโดดลงมา
ตาย
เฮ้ย ทุกโม่เลยเหรอ ใต้เคสไม่มีนะ
นี่ไงมันรับ
ต้องมองผมไม่เห็น
เจ็บเจ็บตาย
ตายตาย
สวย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 
อุ้ยเหลืออีกข้างใน พี่เจตายแน่ๆกูว่าช็อตนี้มีตัวเข้ามา นี่ดิไอ้เหี้ย
เย็ดเค
มึงดูไว้ด้วยไอ้เหี้ยใครซ้อนอยู่มันจะต่อยพี่เจแต่มันต่อยไม่โดน
แล้วพี่เจไปไหนอะ
เฮ้ยที่นี่ปากกาอยู่นะ ไม่ไปยิงลูกซอง
ตายดิไอ้เหี้ย
ตายปะ
ก็งงกันอยู่อะผมคิดว่าบั๊กเว้ย
ผมรีบมั้งแล้วผมคิดว่าผมกด
ผมก็คิดว่าบั๊ก
พี่
ไม่บอกโอนแล้วผมก็อยู่บ้านไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ได้ไปยิงกันเฉยๆไม่ได้ไปยึดอะไรใช่ไหม
ใครยิงลูกศอกวะฮอตเหรอ
หน้าผมมีปืน
เอ้าส่ง
ตาย
สวย
ตองกันอยู่ตอนแถวๆโดมอ่ะ นก
หลังยิงอ่ะใครอ่ะพี่เจพี่นกปะ
ตรงที่ฮอตอยู่มีฟินิก
นกยิงเขาเหรอ
ไม่
ตายตายว่ามันดี
ตรงไหน
เจอแล้ว
เห็นปะ เออ
ตายเจอา
ตาย
พี่อยู่ไหนวะ
ผมเจอแล้วผมเยอะยังไกลจัด
แล้วปืนกูยิงมันปืนตกไปไหนวะ
ชื่ออะไร
ชื่อโอลิเวอร์
ตายตายพ่อคนดีตายไกลๆอ่ะ
วิ่งเข้าบ้านช่าง
อ๋อเจอแล้วผมเจอแล้ว
เม็ดเดียวเหรอมัน
ใครยิงวะ ใครยิงวะ
โอ้โห
ตายข้างล่างตายแล้ว
สวยสวยพี่สวย
เนี่ยทำไมมัน
อย่างแหลกอะ
พร้อมอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงพี่เจมีปืนปะ
ดูในกระเป๋าผมดิ
เดี๋ยวยัดกระสุนแป๊บ
เฮ้ยมีตัว
ใครก็ได้ครบไปหน่อยนะยัดกระสุนแป๊บ
ตายดิ
เอาเลยครับเอาเลย
เอาคำเดียว
ไม่มีตัวในโกดังหน้าผม
เนี่ยโซ่ผมอยู่ไหนพี่
โกดังกลางโกดังกลาง
ตรงไหนเรียกได้เสมอไอ้น้องชาย
เออในโกดังแรก
ตาย
หินอยู่ตรงหินอยู่ตรงหินขอบรั้วขอบรั้วตรงหินน่ะ
ข้างล่างก็มี
เหี้ย
ตายพี่ตาย
เลยน้ำเลยนอกรั้วนอกรั้ว
ตาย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 
ช่วยด้วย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 
ตายพี่ตาย
สวยสวยสวยโอ้ยฮอตขอบใจมากหนุ่ม
หนังเหนียว บนเคนพี่บน ตัวนึง
ไอ้เหี้ยไม่เห็นชื่อ
เฮ้ยใครยิงวะโอเคอยู่โอเคนะ
ตรงอ่ะ
สองแม็กมีสโคปอ่ะ
เออพี่ตัวต้องผม
มาเอามันหน่อยในบ้าน สามบอกเลย
ตายดิพ่อคนดี
ตายตายตาย
เอ้ยเอ้ยในนี้มีในนี้นี่มีตัว
ไปหาปืนแป๊บ
ตายตัวนึง
ผมตรงผมเต็มเลยตรงผมเต็มเลยมาหน่อยมาหน่อย
ตาย ไอ้เหี้ยกระสุนหมด ขอเติมกระสุนก่อนพี่ชาย
ข้างหน้าเต็มเลย
สุดหมดไอ้เหี้ย
พี่โดดใช่ไหมเจอฟินิกซ์ป่ะ
เฮ้ยมีคนตรงนี้มีคนตรงนี้ยิงหน่อยเฮ้ยเขาจะยิง อะไรมันพูดอะไรวะ
เปิดใหม่
เออ
ตรงซ้ายมือ
ฮอตหลังแล้ว
ขอบคุณที่ต้อง
จะต้องหมดได้เหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำเตียงก่อนนะไอ้เหี้ย
มี
เดี๋ยวนี้รีบทำเตียงนะเล่นกันต่อ ไม่มีตัวไหมเหรอฮอต
มีฝั่งซ้ายมีต้องผมมีตัวนึงหลังหินเล็กเนี่ย ตายตายตาย มีปืนหมดเลยนะกล่อง
ขอจับปืนมึงอะ
ตายเตียงตรงนี้
วิ่งผ่านเองเมื่อกี้ มีไม่เหรอ
พ่อคนดีพ่อคนดีมา
เฮ้ยเหนื่อย
ตายแล้วบอก
เฮ้ย
เฮ้ย
วัวตายเรียบร้อยวัวตาย
มัวแต่เล่นนี่
ผมช่วยอยู่